ถนนแต่ละสายย่อมมีจุดหมายที่ต่างกัน น้องไก่อายุครบ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ยายเอจะหัดให้น้องไก่กินผักกันนะคะ ผักที่ยายเอเลือกก็จะเป็นผักตำลึงนะคะ เพราะว่าตำลึงมียอดอ่อนใบอ่อนนะคะ น้องไก่ยังอายุน้อยอยู่ก็จะกินได้โดยง่ายนะคะ ในใบตำลึงนี้นะคะจะเต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุนะคะ และโปรตีนนะคะ กระตุ้นการเติบโตให้กับน้องไก่นะคะทำให้น้องไก่อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าให้น้องไก่กินแต่อาหาร ก็ระบบย่อยอะไรเขาก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะก็เหมือนคนอะทานข้าวแล้วยังต้องทานผักผลไม้เลยเนาะดูท่าทางน้องไก่ก็จะอารมณ์ดีนะ จิกกินเล่นไปเรื่อยๆค่ะหลังจากที่น้องไก่เริ่มกินผักตำลึงนะคะยายเอกก็จะเอาพวกพืชผักสวนครัวที่ปลูกเนี่ยมาให้น้องไก่ได้กินนะคะต่อ